สายสาย อ้ายได้กบ ได้กบ ได้ โอ้ ได้กบเสยเบ้า กบเบ้า กบเบ้า
ใส่โอ่งแล้วนะ
โอ้ สวยเนาะ ตัวเมียงามงามเนาะ ตัวเมียงาม
มีอีกบ่
สวัสดีตอนสายๆ นะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็มาทุ่งนานะครับผม มาขุดแมงซอนนะครับ มาขุดแมงซอน นี่ครับ โอ้โห โดนขุด โอ้ย รอยขุดแมงซอนครับท่านผู้ชม นี่ครับรอยขุดแมงซอน เต็มไปหมดเลยนะครับนี่ รอยขุดแมงซอนนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับนี่ เต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปขุดแมงซอนกันนะครับ ตรงนี้ก็คือที่เหยียบแมงซอนนะครับผม ที่เหยียบแมงซอนนะครับ เนี่ยครับ ที่เหยียบแมงซอนนะครับ ที่เหยียบแมงซอนครับผม โอ้ย รอยเหยียบเต็มหมดเลยนะครับผม รอยเหยียบเต็มหมดเลย อันนี้เอามาเหยียบแมงซอนนะครับผม รอยเหยียบแมงซอนนะครับ เมน โอ้ ตอนนี้คุณป้ากันก็
หลายคนวัน
เมื่อวานมาจักคน
สี่คน
ฮะ เสียดาย ห้าคน เสียดายเด้
ไม่ยัง
แมงซอน ตัวอ้วนๆ เฮ้ อ้วนๆ แท้ โอ้ แมงซอน ตัวอ้วนๆ โอ้ ขุดๆ ไปกับพ่อแมงซอน สมพอมันยังได้เนาะ
เสียมลาว
เสียมลาวฮะ สมพอลาว
เอายังได้ ก็ไปซื้อแล้วบ้านหลวงหลวงเด้
บ่ เออ
เออ กันไปซื้อบ้านหลวงหลวง
บ่ กะปูน้อย
น้อยเอา
น้อยก็เอาเนาะ เอาไปทอดบ่
มันอึด
มันอึด
เมือกะตำน้ำเดียว
เมือกะตำน้ำเดียวบ่
อู้ ใส่กะปู
พวกกะปูบ่นี่
ใส่แมงซอน
ใส่แมงซอนบ่ แซ่บเสยบ่ที่บ่ พวกกะปูใส่แมงซอนเนาะ บ่ตาใส่กบนี่ก่อนเนาะ ดินมันเหนียว
เสียมเจ้า
เสียมมันกิด เสียมกิด เสียมกิด
มันสิคาน้ำมัน นี่ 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 มันมาคาเดี๋ยวบ้องมันอะนะ
มันคาในบ้องมันเนาะ
แม่น
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
อันนี้
ถึงแล้ว อุ้ย ตัวใหญ่ด้วยแหละ ใหญ่มาก <laughs> ตัวผู้ ตัวเมีย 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 อุ้ย โอ้ย ตาซับซ้ำ เออ
พอกินอยู่
โอ้ ได้การเนาะ ซับเสย เออ เจออีกฮูนึงแหละ เออ อยู่ติดๆ กันเลยเนาะ
โอ้ เสียมหมาก
เออ เสียมหมากลาว ฮอดแล้วเบิ่งฮะ ให้ละ เออ พอดีทอดซำนี้ฮะ เออ
แซ่บเสย
แซ่บเสยเนาะ เออ แล้วก็ขุดไปขัวๆ ไปคืนนี้เนาะ
เออ
แล้วก็ขัวๆ ไปคืนนี้
เจอกบกะดวงดี
เออ เจอกบกะดวงดี น้อยโพด
ขุดไปแบบนี้เลย
คนนั้นนี่แหละเนาะ เจอแมงซอน เจอกบ เจอกะปูเนาะ อุ้ย หอย หอย หอยไอหอยเชอรี่ เชอรี่สีทอง
เอาไหม
เชอรี่สีทอง ลูกโตอยู่นะ ไม่เอาเนาะ
มันได้น้อย
มันได้น้อยเนาะ นี่ นี่สองลูก นี่สองลูก นี่ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว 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 นี่ โอ้ มันไม่ลึกเนาะ โอ้ อ้วนมากเลยเนาะ อ้วนแท้
ไข่ได้โปเอ้ย
มันไข่บ่
เออ หวานนี่ โอ้ หวานก็ไป หวานก็ไปขาย
บ่ เอาไปใส่แล้ว ฮูเปล่า มันลักมา ไปขาย อุ๊ย อะไรอ่ะ
ปู
ปู
ขายให้ค่อยเด้อมื้อนี้เด้อ แมงอีซอน
แมงอีซอน นี่ไงปูน้อย
ได้ยินบ่ยังมี
ปอเขาจะขอซื้อแมงอีซอน
เจ้าได้จักบาทวานนี่ จักถุง
40 บาท
เออ ก็ยังได้แค่ขนมหลานอยู่
มันหลาย
มันหลายเนาะ
โอ้ยเนาะ
โอ้ โอ้ โอ้
หลังตัดโตก็มีแต่ โอ้ ฮูดีดอกได้
นุ่มเมนเนาะ ตัวข้าวขุดทีแรกก็มี
ละแม่ปอ นี่
มันได้แหละตัวนึงนี่
โอ้ย สามมื้อฮอดได้พอกินถูก
เออ มันอ้วนแท้ ตัวอ้วนอ้วน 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 โอ้ย หลายจังเนาะ ฮูมันเนาะ รูมันเยอะจังเนาะ โอ้ ป้า ฮูกระปุกกระปึงอยู่ ฮูแมงซอนหั่นแหละ โอ้ ฮูปูก็มี
พ่อกบอีกดีกว่า
หาร สองโตสามโตก็
กะปูละเว้อเนาะ
พ่อกบ
หน้าตะเพิ่มเขาไถหรือยัง
เอาไปใส่แล้วนะพัน ป้าฮูใหญ่เนาะอันนี้ ฮูใหญ่แท้ ป้า มีแต่ฮูแมงซอนเต็มหนึ่ง
เยี่ยมล่า
มันออก
มันออกเนาะ มันได้ฮะ ซับระเบ้อ แม่นบ่
บ่แม่น
บ่แม่น ได้ฮูมัน ฮูมันไปทาง
โอ้โห
โอ้
มัน
บางทีก็ฮูเจ้าฮูเปล่าเนาะ
อันนั้นมันสิบ่มี
ฮูลึกๆ มันบ่มี ฮูเขียดก็มี เขียดขาแย้ว โอ้ เขียดขาแย้ว
ก็ได้ไปคือนี่ละกะปูฮะ
อย่างนี้แหละเนาะ โอ้
ขุดแล้วแม่ปอ
พ่อกำลังขุดอยู่
พ้อกบ
พ่อก็ดี อ้วนๆ เนาะ เพราะปลาหางเพิ่นใหญ่จนตัวอ้วนๆ เรามาขุดแมงซอน อุ้ย มีรูปูด้วยนะ มีรูปูด้วย นี่ไง นี่ไง กบหรือรูปูก็ไม่รู้
เสียง ปู
เสียมด้ามดิ อุ้ย ดินนิ่มดีเนาะ อุ้ย นี่เป็นตม
โอ้ย
อุ้ย จะเป็นปูแน่ๆ เลยเนี่ย โอ้ อุ้ย
โอ้ย ลึกจะแท้
เหรอ ลึกอยู่ใช่ไหม
มือจ้ะ หากบได้
หากบเนาะ หากบอยู่ตามเบ้าเนาะ
ทำไมมันมีนี่
เออ แต่มันมีเนาะ อุ้ย แมงอะไรเนี่ย แมงตดหมาเหรอ
แมงตดปูด
แมงตดปูดเนาะ แมงตดปูดเนาะ
มันลึกมากเลยนะ มันหา
มันดินมันอ่อนไง ดินมันอ่อนมันก็เลยลงลึก ดินมันลึก ดินมันลึกนะครับลูก อุ้ย กะปูน้อย น้อยโพด <laughs> น้อยมายิบมายี น้อยมายิบมายี แมงซอน แมงซอน อุ้ย แมงซอน อุ้ย แมงซอน
ได้หนึ่งตัว
อุ้ย หนึ่งตัว แมงซอนมาแล้วหนึ่งตัว แมงซอนมาแล้วหนึ่งตัว
พายุดินมันบ่เหนียว
เออ ดินไม่เหนียวมาก มันรูเยอะเนาะ โอ้ย รูเยอะ โอ้ย รูเยอะจังเลยนะ โอ้ย รูเยอะมาก อุ้ย อุ้ย รูเยอะมากเลยอะ อุ้ย อุ้ย มันจะรูแมงซอน
ว้าว ลึก
โอ้ คุณนายแม่มาไม่ไหวดอก นางจะลงมา นางหดเครื่องก่อน นางบอก
น่าได้แต่ถ่ายคลิปแล้ว
ลึกเนาะ อุ้ย ตกใจหมด ไม่เป็นแมงตด อุ้ย
แมงมุม
ไปไหนแล้ว
แมงมุม
ไปไหนแล้ว สุดนี่ อุ้ย นี่ไง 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 นี่ไงแมงซอน
นั่น อุ้ย มือ
นี่ไงแมงซอน โอ้ย แมงซอน นี่ค่ะพี่น้องแมงซอนนี่ นี่พี่น้องแมงซอน แมงซอน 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 โอ้ เรารู้แล้ว เรารู้แล้ว เราขุดแบบไหน เราขุดยังไง นี่ ถึงหรือยังเอ่ย ถึงหรือยัง หลอก อุ้ย อุ้ย ถึงหรือยังเอ่ย อุ้ย หลอกหรือเปล่า มันดูหลอกเนาะ หลอก นี่อีกรูหนึ่ง
เบิดแล้ว
พูดไปพ้นแล้ว โอ้ย
ซับ พ้นแล้ว หัวมันแล้วละบ่
จัก อันนี้ เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ขี้
เอ้า ขี้มันเหรอ
มันลอกคราบ
เออ ยัง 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 ยังไม่ถึง ยังไม่ถึง
บ่ได้ตื้นจักเม็ด
งูหลายเนาะ
หลายแต่มัน
งูมันหลาย
ลึก
อุ้ย อุ้ย ยังไปอีก
โอ้ย
ผู้ ฮู มีแต่ฮูแมงซอน
เด้อ เมื่อกี้นี่รูเยอะมาก
เลย ใช่ รูเยอะมากเลยอะ ไปไหนแล้ว
นี่ มันสุด
สุดหรือยังอะ โอ้ มีหลอกด้วย
ขี้มัน
โอ้ มีหลอกด้วยเนาะ
มันไปแล้ว
มันไปแล้วเนาะ ผู้ ฮู ผู้ ป้า ฮูหลายแท้
รูปู
ผู้ ฮู
รูปู
โอ้ อุ๊ย อุ๊ย
ฮะ
อะไรเอ่ย
สุดละกะปูกะ
เอ้าเหรอ
ไปใส่แล้ว
เอ้า
นั่นไง
นั่นไง อะไรอะ <laughs> ตัวใหญ่มากท่านผู้ชม ตัวใหญ่ใหญ่จริง ปูตัวใหญ่มากเลย นี่ฮูแมงซอนนะครับเด้อ ป้า ฮูแมงซอนหลายแท้เนาะ อุ้ย อุ้ยตาย ปูน้อย
มันตายแล้วนี่
ปูน้อย โอ้ย
ทอด
ปูน้อย ชุบแป้งหน่อยเฮ้ย <laughs> ต้องไปซ้ำ ต้องไปซ้ำ
แมงซอนคือบ่มี
ยังบ่สุด ยังบ่หึง ยังบ่สุด รูเยอะเนาะ รูเยอะมากเลยน่ะ เออ ผู้ อันนั้นก็รู ผู้ ผู้ รูไป โอ้โห ไหน ว่าหรือเปล่า ยัง ยัง ยังเนาะ
โอ้ มันคือดิ่ง กะปูน้อยแบบนี้ฮะ
บ่ อันนี้เดี๋ยวสละฮูเปียง
มันเมื่อย
มันเมื่อย มันเมื่อยหรือคนเมื่อย
คน
คนนี่เมื่อยเนาะ คนนี่เมื่อย นี่รูแมงซอนนะครับ นี่ นี่ก็รูแมงซอน รูแมงซอนนะครับ รูแมงซอน โอ้ สลายอยู่ฮูเสือ
มันหลาย มันมีฮูขุด
ฮูสลาย
ก็ได้หลายบ่กะปูละ
สามสี่ตัว แล้วก็เพิ่งกลับมา น้อยครับ น้อยน้อย
ทอด ทอด
น้อย โอ้ ตัวเมียด้วย ตัวเมียอย่างสวย ไหม โอ้ย ปูนาเนาะ
น่ากิน
ตัวเมียด้วยแหละ สวยๆ
กำลังกิน
ตัวเมียสวยๆ ตัวเมียสวยๆ
มา วัดหน้าผากไป ไป
ฟาดหัวตบเลยมัน
เอา สุดจ้ะ
สุดสวยปะ
บ่มีเสย
บ่มีเสยบ่ที่บ่
ขวดนั้นนี่ไปมันก็เห็นแล้วได้ฮูกะปู
มันยังบ่เปิดเด้
แม่นบ่
มันยังไม่เปิด พูดน่ะฝนตกมันถึงจะเปิด ฮูปูถึงจะเปิด ฮูปูถึงจะเปิด
มันฮูกบนะแม่เนาะ
ฮูกบมันคักแล้ว ฮูกบเสือ ขุดแมงซอน
บ่เห็น
แมงซอน
ใช่แล้ว
ตัวฮูปู โอ้ เสียมเข้าดีเนาะ โอ้ เสียมเข้าดีเนาะ
สองโตฮู
โอ้ สองฮูบ่
มาดิ
โอ้ สองฮูเนาะ โอ้ โอ้ มีฮูบนฮูล่างเนาะ ฮูบนฮูล่างเนาะ โอ้ ได้แล้ว โอ้ ได้แล้ว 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 อีกฮูนึงได้ฮะ อีกฮูนึงได้ฮะ ผู้ ป้าฮูเด็กจนว่า ผู้ โอ้
เก่งมาก
โอ้ อุ้ย โอ้ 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 ป้า ฮูแต่สาม ฮูสามก็มี ฮูสามกับปะโลลงมา
มีฮูสาม
ได้แล้วยัง ยัง มีฮูสามนำปะโลมา มาแต่พุ้น มาแต่นี่ มาแต่พุ้นเด็กพุ้น มันได้ผู้ปะโลมาใส่กัน มองน่ะนะ
มันก็ได้ขึ้นนี่แหละ
เนาะ โอ้ โอ้ ตัวเมียละมั้งนี่ฮะ ตัวผู้เนาะ ตัวผู้ โอ้ ซับตีนเจ้าของเด้อ ซับตีนเจ้าของเด้อ โอ้
มันบ่อ่อนคือตัวนั้นเนาะ
เออ ทางใต้บ่อ่อน เอ้ย อันนี้เหมือนจะตื้นเนาะ เหมือนว่าดินมันจะเต็มแล้วนะ ถ้าแม่นอหลีตื้น โอ้ ตัวผู้ตัวเมียก็ไม่รู้ ตัวเมียบ่ โอ้ อีกรูนึงนี่ ป้าหมี ป้าหมีรูนึงนี่ ป้าหมี อ๋อ ตัวนี้ก็มี โอ้ ตัวนี้ก็มีรูด้วย อุ้ย นี่ไง เออ โอ้ สองรู สามรู
นั่นน่ะ
โอ้
นั่นน่ะ
สองรูเลยเนาะ ตรงนี้ กิ่งดิ่งกิ่งดิ่งลงไป ป้าหมีเปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผนเอาฮูใหญ่เนาะป้าหมี ป้าหมี เดี๋ยวเพิ่นสิเอี้ยวไปหากันป้าหมีเอ้ย พวกเพิ่นเอี้ยวไปหากัน โอ้
มันบ่ได้
โอ้ กำลังจะถึงโพรงแล้ว กำลังจะถึงโพรงเพิ่นแล้ว
เลิกแต่ทุก
กำลังจะถึงโพรง ผู้จิ้ม มาซับกระโตมันเด้อ มันถึงโพรงละ มันถึงโพรงละ ถึงโพรง
เด้อ
อุ้ย น่าถึงแล้วไงป้าหมี ถึงแล้ว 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 โอ้
โอ้ย มันเอากามขึ้นก่อน
เอากามขึ้นก่อนบ่ มันสิหนีบมือบ่ มันสิหนีบมือเนาะ เอาข้ามขึ้นก่อน ตัวหยังอันนี้ ตัวผู้เนาะ ตัวเมีย ตัวผู้ โอ้ ได้แล้ว เก่งป้าหมี ขุดแป๊บเดียวก็ได้แล้ว
ยกไหม
ไหน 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 เจอตัวแล้วเหรอ
เออ
อ๋อ เจอตัวแล้วเนาะ อ๋อ เจอตัวแล้ว
มันจะพบ
ลองเดาสิ ตัวผู้ตัวเมียก็ไม่รู้
จกเอาเลย
จกเอาเลย จกเอาเลย มันแต่ตัวเมียนะ ตัวเมีย นั่นแหละท้องมัน จริงๆ ด้วย สวย
มัน
มันเท่าใด มันเท่าใด ป้าหมีบอกมันเท่าใด
โอ้ จะอยู่ไกลๆ เดียวเนาะ
เออ จีมกันอยู่ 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 ป้าหมีเจอฮูละ เอา ป้าหมีขุด อุ้ย เออ ตื้นๆ เอง
เอง
เออ ตื้นๆ น้อยโพด น้อย
เอามันแล้วเลย
น้อยโพด ตื้นๆ เองนะป้าหมี ป้าหมีตื้นๆ เอง เออ พอไปก็เจอฮูเนาะป้าหมีเนาะ เออ
มันอยู่นำเดียว
เออ มันอยู่นำเดียว พวกนี้เป็นปูเนาะ แต่ว่าเขาบ่ค่อยใช้ยา
โอ้ สมัยตะกี้หาถือโต่งฮะ
เออ
สิย้อยอยู่บ่
ถูกโต่งอยู่ในภูผา ไอ้ อยู่ในอันหนองหานน่ะเนาะ
อยู่ในนี่นะ
ฮอดแล้วได้ ฮอดแล้วได้
ฮอดแล้ว ตื้นๆ เองได้ นี่ ตื้นๆ เองนะ เออ ตื้นๆ เอง
ก็คือบ่อยู่
ตื้นๆ เองแฮะ แทงแต่เถิงมัน แทงแต่เถิงมันแต่ทาง
ใส่มันก็มันโต
อ่อนอยู่เนาะ โอ้ เอาแต่ถึงดินละ
มันต้องเป็นเสียมคือลาว
เอา เอา เอา
เจ้าเข้าใจละ เสียมคือลาวมัน
เออ แม่น เสียมนั้นมันหัก เสียมด้ามเหล็กอะนะ คุณแม่ก็ยังไปทำด้ามใหม่
มันมาเบิ่งเนาะ เบิ่งนี่ เออ คือเสียม
คือแต่บ่ คือแต่บ่ คือแต่บ่
คืออีหลีได้ มันขุดง่าย
อุ้ย อุ้ย
นี่เดี๋ยวดิ
ยังไม่ถึง
ถึงละ
ถึงแล้วบ่
เออ
เอ้า เหรอ ถึงแล้วเนาะ ถึงแล้วเนาะ
เอาไหม
ตัวผู้ตัวเมียก็ไม่รู้
ตัวผู้น้อย พอกินอยู่
ตัวผู้
ตัวผู้
ตัวผู้ ใช่ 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 โอ้ หลายแล้วเนาะ มาเมื่อกี้นึงได้หลายแล้ว
ว่าฉันได้เขียดน้อยนำ
โอ้ ได้เขียดน้อยก็มี
โตกำลังกินเลย
แท้ คือปั๊มเถอะ โอ้ ตัวใหญ่ สมพรยังปั๊มเอา โอ้ ตัวใหญ่ ตัวเมียนำเนาะ โอ้ ตัวใหญ่ ตัวเมียนำ พวกว่างาม โอ้ย โอ้ย แล้วแล้ว <laughs> ขุดในคันนาต้องถมนะครับเด้อ ต้องถมนะครับ ต้องถมให้เพิ่นให้นะ ถมเรียบร้อยแล้ว
เอ๊ะ เอ๊ะ
เออ มาใกล้แล้ว มันไม่ได้เห็นเลยค่ะ
อิ้ว
ขุดเดี๋ยวคันนาเขาค่ะ
เออ สองบ้านมาขุดนำกันเนาะ ฮอดแล้วบ่ ฮอดแล้วบ่ป้าหมี
ฮอดแล้ว กำลังพีเอา
กำลังสิพีเอาอยู่ โอ้ ตัวใหญ่ๆ เนาะ ป๊าด ตัวเมีย โพดว่าตัวเมียงามจน งามงาม พลึกพลือ ถมนะครับเด้อ ถม เอาแล้วก็ถมหน้าเพิ่น หลักฐานแล้วก็ถม
โอ้ ตัวเบ้อเร่อเลย
ตัวเบ้อเร่อเลยเหรอ
นั่นน่ะ นั่นมันนั่งอยู่
ตัวเบ้อเร่อมันนั่งอยู่ใช่ไหม โอ้ย ตัวผู้ตัวเมียก็น่าจะเป็นตัวเมียเนาะ
ตัวผู้
ตัวผู้ โอ้ ตัวผู้ หนีบมือ ตัวนี้ลึกเนาะ ลึกแล้วก็ถม ถมคืน แล้วก็ถมคืน ฮอดแล้วบ่ ฮอดแล้วบ่
ใส่กระเป๋า
ใส่กระเป๋า
นี่ก็สิเมื่อแล้ว
นี่ก็สิ เอา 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 เมื่อกำลังขุดแมงซอนพี่น้อง ฮูหลายหลายพี่น้องเอ้ย ฮูหลายจนนั่งบัดนี้
ขุด
นั่งขุดแล้วบัดนี้ก็ดี เอา
หงายหลัง
หงายหลัง
ก็อยากหาย
เออ ผู้
เฮ็ดแล้วได้จังได๋เครื่องของ
ไม่ก็ขุดคือนี่แล้ว
ขุดนี่เนาะ ผู้ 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 โอ้ย ถึงแล้ว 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 โอ้ย ดากมันตัวอ้วนแท้เนาะ โอ้ย ตัวอ้วนแท้ เออ ตัวอ้วนแท้ โอ้ ตัวอ้วน
มันมีขี้มันอยู่บ่ยะ
บ่ได้
มันไม่มีนะ
เด้อ
มันไม่มีนะ เออ ตัวอ้วนจังเลยอะ ตัวอ้วนมาก
โอ้ย
นี่ไหน ไหน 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 โอ้ ตัวนี้ก็อ้วนเนาะ โอ้ แมงซอน
มันซับมัน
อ๋อ ซับซ้ำเนาะ โอ้
คือ
ขุดแมงซอน ไหน ได้อีกแล้วสามตัวแล้ว ป๊าดโธ่ ได้การ ได้การ เสียมลาวบาง
เสียม
ขุดง่าย
เลิกมันนั่น
ได้แล้ว มา นี่ นี่ ไปใส่แล้ว กะปูน้อยบ่ เอากะปูบ่ โอ้ ฮอดละ ฮอดแล้ว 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 ฮอดแล้ว
ดึงมาขุด
เสียมเราเป็นแบนๆ เนาะ เสียมเราเป็นแบนๆ เดี๋ยว นี่ฮูมาละ เจอฮูมาละ ฮูกะปูนี่เสอะ
เนาะ
น้อยโพด
ปลากระพุดให้พุ
ทุกคนยังใส่ของหอม
อันนี้ อันนี้ลูกท่าน อันนี้ลูกท่าน มันกระลุกมันได้ไปเบิ่งกันบ่
มีแต่ฮอย
เบิ่งหนู เบิ่งวิธีเขาขุดเบิ่งหนู
ว่าเสียมมันไม่ไป
แม่นบ่ล่ะ
เสียมมันไม่ไป
ใช่ โอ้ย บ่ได้อึด
อันนี้หาได้อีกแล้วได้
มันเหลือได้หลาย
เราได้ตลอด
ขุดๆ ไปมันก็คา
แบบว่าฮู้จักว่ามันแล้วเนาะ
อันนี้ฮูมันโตหลาย แล้วก็ปู เบิ่งแม่เสียมเรา
ก็เห็นฮูจังพูด
ขุดไปก็มันจะโชคดี มันก็เจอกบ
ก็เจอกบแล้ว
มาให้ไปเห็นบ่าวโลบัด เอาบ่าวโลไปลงคลิปยาวไม่ได้ บอกเลย วานนี้ วานนี้มื้อนี้ เขาไม่ให้ลงคลิปยาว
มีแต่ฮู
ให้เราเฮาหาเอา
เจอไหมมาหา
เสียมมันขุดไม่ได้ เสียมมันขุดไม่ได้
โอ้ มันกินจีนอยู่ระเบิดมัน
ว่ามันลายอยู่
มันลายฮะ เอ้า
ว่ามันลายอยู่
โอ้โห ไปทุ่งกลางแล้วบ่
ถ้ามันจีนอยู่แล้วเจ้าขุดโอ้ย มันให้คัก
แต่ว่าเสียมมันขุดไม่ได้
เอาว่าจะเรียกมาค่ะ
พูน ว่าเข้าไปพูน
ขุดกะปู
เอาขุดกะย่านะ
แดดปานนี้เนาะเฮ้ย
โอ้ย ปูน้อย
ยากหลาย
ลุกไปแล้ว
ปูน้อย ตัวผู้ตัวเมีย
ได้บ่มาหา
ปูน้อย
มาไต่เอา
ฮอดแล้วเนาะ ตัวอ้วนตัวตุ้ยเนาะ เออ
ได้กบ
ตัวอ้วนอ้วนนะลาว โอ้ โอ้ มีตัวอ้วนๆ เนาะ เสียมมันไม่ไหว
เออ
ป้า มีแต่งูผู้เต็มเลย
เสียมมันบ่ไหวมาหา เออ บ่คือของลาวเนาะ
แม่น ของลาวเขาอยู่ทางขุดผู้ ผู้ ผู้
ขุดจิล้อคักเขาได้
เออ ขุดจิล้อคัก ผู้ ฮู ผู้ นี่อย่างว่านะ ตกใจมันนึกว่าเขียดผู้ นี่หอยบักขี้ใหญ่เนาะ หอยบักขี้ใหญ่ผู้ ผู้มีแต่ฮู ฮูหลายจน ผู้ เอ้า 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 ผู้ พุดละ
ปู
ขุดไปนำฮูมัน
ขุดไปนำฮูมัน
มันบ่แม่นมันมีทั่วไป
ขุดไปนำฮูมันเนาะ
ลางอันมันก็บ่เห็น
อุ้ย มันหยังหอยบ่ อุ้ย หลักฮูก็บ่เห็นเนาะ
มีเด้อ
ผู้มีแต่ฮูผู้ป้า
ตัวใหญ่อยู่ตัวนั้น กะปูตัวนั้น แม่ไผซื้อของเจ้าเมื่อวาน
จัก เพิ่นเอาไปขาย เพิ่นไปขาย
บ่ กำนันบ่เอาไปขาย โอ้ กำนันเอาไปขายเนาะ
บ่ได้มีทั่วไปเด้อ
ได้ฮะ ได้ฮะ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว
ให้มาเบิ่ง
ได้ฮะ จัก ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว
พุ้นละแม่ป้อ
บ่
เด้อ ตัวอ้วนเนาะ
โอ้
ตัวอ้วนอ้วนขนาดเลย
ไข่เจ้าผู้
มันตัวยาก
ตัวอ้วนขนาดเลย เสียมมันทู่ เสียมมันทู่
เสียมมันทู่ได
ต้น ต้นบ่ ดักต้นบ่
ค่อยเมื่อย
ดักต้นเนาะ อ้วนจนว่าเนาะ
ไป
โอ้ มีทั้งปู มีทั้งกบ โอ้ย เขียดน้อย เขียดขี้โม่
กบ
โอ้ มีกบพร้อม โอ้ ได้การพี่น้องเอ้ย คักขนาดเลยมื้อนี้ ครับผม ตอนนี้ก็สายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เออ ตอนนี้ก็สายแล้วนะครับผม แดดก็เริ่มจัดแล้วนะครับ แล้วก็ได้กบด้วย ได้แมงจีซอน แล้วก็ได้เขียด ได้ปูด้วยนะครับ ได้พอแกงแล้วนะครับ ก็คงจะกลับแล้วนะครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่คอยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับผม อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องมหาฯพาเลาะนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องมหาฯพาเลาะด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับผม สวัสดีครับ